สวัสดีครับ นะครับชาวเทรดเดอร์มือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ ลองมาเทรด หากำไรกันนะครับ หรือว่าหารายได้กันนะครับผม วันนี้ผมจะทดลองนะครับเทรด โดยใช้ตัวชี้วัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไม่เคยใช้นะครับ ก็พบไปเจอนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลไหมนะ วันนี้ก็ลองมาทำคลิปให้ดูนะครับผม ตัวชี้วัด ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ นี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวชี้วัด ศรขึ้นก็ให้ซื้อขึ้นนะครับลูกศรลงเราก็ให้เทรดลงนะครับผม ก็ ก่อนอื่นก็มาเลือกคู่เงินกันก่อนนะครับ คู่เงินกันก่อนนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ สามไม้ติด หยุดนะครับแพ้สามไม้ติดหยุดนะครับวันนี้จะเทรดแค่สามไม้พอนะครับเพราะว่า ไม่เคยได้ใช้ ครับ ตัว ชี้วัดแบบนี้สักทีนะครับ ก็ขอเป็นสามไม้แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้สัญญาณมาแล้วนะครับไปซื้อลง ครับนะครับกดไปแล้วครับซื้อลงครับ ป้าบเขาให้นะครับผมลองดูนี่ครับว่าสัญญาณจะแม่นไหมนะครับ จะแม่นไหมครับลองดูนะครับผมว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม เป็นอย่างไรนะครับผม เป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรนะครับผม ออเดอร์แรกนะครับ การใช้โอ้โหน่าจะ หายไปแล้วครับ อาจจะโดนหลอกแล้วครับผม โอเคไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก สองออเดอร์นะครับ อีกสองออเดอร์นะครับผม ต้องดูนะครับต้องดู ว่า จะหายไปไหมถ้าเกิดหายไปอย่างนี้นะครับแสดงว่า ยังไงก็ ไม่เกิดผลนะครับ อ่าออเดอร์แรกก็โดนไปแล้วนะครับผม เอาไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสอง เหลืออีกสองออเดอร์นะครับ เพราะว่า ก็ลูกศรได้หายไปนะครับ ลูกศรได้หายไปนะ นี่ผมก็ใจร้อนไปหน่อยนะครับ ก็เห็นลูกศรเกิดขึ้นก็เลย กดนะครับ ปรากฏว่า เรียบร้อยครับ หมายกรอบแล้วครับ เด้งขึ้น ครับลองดูครับ ออเดอร์ที่สอง ทำไมไปติดข้างล่าง <laughs> จะเป็นอย่างไรนะครับผม ที่สองจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผม แล้วก็มาทำคลิป ให้กับ เพื่อนๆนะครับ หรือพี่น้องๆนะครับได้ดูกันนะครับ ว่า ใช้ตัวชี้วัด จะชนะไหมนะครับผม กดว่าออเดอร์ที่สองก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม อ่า เกิดขึ้นมาอีกแล้วครับผม อีกแล้วนะครับผม กดอ้าวหายครับ <laughs> กำลังกดปรากฏว่าหายนะครับผม โอ้โห โดนหลอกอีกแล้วครับ ก็เป็นออเดอร์ที่สามนะครับผม ออเดอร์สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ใช้เวลาทำคลิปเร็วมากนะครับผม เพราะว่า ตัวชี้วัดตัวนี้เกิดขึ้นเร็วมากนะครับก็เลยทำคลิปเร็วมาก ครับ โอเคครับ สองชนะสามไม้สามออเดอร์นะครับ ชนะหนึ่งนะครับ ชนะหนึ่ง ชนะหนึ่งนะครับผม ชนะหนึ่งนะครับชนะหนึ่งออเดอร์นะครับ ชนะหนึ่งออเดอร์ ครับผม ก็ ไม่นะครับไม่ หาจังหวะเข้ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆสคริปต์เขาก็แม่นอยู่นะครับครับเกิดขึ้นมาก็ ตัวนี้ลงแท่งถัดไปก็ขึ้นนะครับ อันนี้เกิดมาปุ๊บ แท่งนี้อาจจะจะไม่แม่นแต่ถ้าเกิดเข้าไปไส้จะแม่นนะครับอ่าแท่งต่อไปนี้ก็แม่นนะครับ อันนี้ก็จะแม่นนะครับผม นี่ก็แม่นนะครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะ แม่นนะครับแต่ ลงมานะครับผมก็ คลิปนี้ก็สั้นไปหน่อยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ อ่าได้เทรด แบบเก่งอะไรนะครับวันนี้พอดีกดเข้าไปเจอนะครับ ว่า นี่มันเป็นตัวสคริปต์นะครับผม ก็เลยเอามาลองดูนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ปรากฏว่า แพ้สองนะครับ ชนะหนึ่งนะ ต้องไปซ้อมให้ดีนะครับถ้าท่านใดนะครับอยากจะใช้สคริปต์ตัวนี้ ผมก็ เปิดให้ดูเลยนะครับนั่นก็คือ อ่าตัวนี้นะครับตัวที่เมาส์ผมชี้นะครับ เมาส์ผมชี้นะครับก็คือเข้าไปที่ สคริปต์นะครับ ไปแล้วเป็นมีสคริปต์ครับก็จะขึ้นมาให้นะครับผม ผมเข้าไปตรงที่ ตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ครับแล้วก็ไปหาแล้วก็ไปกดคำว่าสคริปต์ มันก็ขึ้นมาให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างคลิปหรือว่าสร้างวิดีโอ แบบนี้นะครับครั้งต่อๆไปนะครับผม ก็ดูนะครับดูไว้เพื่อความบันเทิงแล้วก็ไว้ศึกษานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรศึกษานะครับ ให้ละเอียดก่อนที่จะ มาเทรดนะครับ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ท่านได้สูญเสียทรัพย์สิน ที่ท่านมีนะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับผมสามออเดอร์นะครับตามวินัยนะครับ จบแค่นี้นะครับ หน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม